เริ่มเลย
ใช้ใบมะพร้าว2ใบนะคะ ในการทำปลาตะเพียนค่ะ
ทำอะไรนะ
ปลาตะเพียนค่ะปลาตะเพียน
วันนี้พี่บันจะมาสอน
ที่บ้านสอนปลาตะเพียน
เอาอันซ้ายทำเป็นห่วงสองห่วงอย่างนี้ จับไว้ค่ะจับไว้ โอเค อันขวา เอาครึ่งอย่างนี้ค่ะ เอาครึ่งเอาอันขวาคล้อง สอดเข้า แล้วคล้องทับอันหน้าค่ะ คล้องไว้แล้วจับไว้ก่อน เอาเส้นหลัง ทับหน้า แล้วก็สอดเข้าในห่วง แล้วเอาอันนี้อ้อมข้างหลัง นี้ สอดเข้า อันล่าง
ส่งให้ได้ไหมกอม
ใครส่ง อัพโหลดกันตายแล้วว่าใหญ่ฮะ
แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงค่ะ
ดึงให้ตึงเลยเหรอ
ก็พอประมาณไม่ต้องฟิตมากเดี๋ยวมันจะทำต่อไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ด้านไหน
อันนี้จะได้ปลาตัวเล็ก ได้ปลาตัวเล็ก
นี่คือได้ปลาตัวเล็กแล้ว
แต่ไม่พอจะทำปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
โอเค
โอเค
<laughs> มันจะยาวพอไหมเนี่ย ก็ ใช้ด้านนี้ จับเอาหัวปลาทิ่มลงพื้นก่อน แล้วก็เอาเส้นขวา อ้อมข้างหลัง แล้วมาทำยังไงต่อ
เอาเส้นนี้ป่ะ เส้นซ้ายสุดอ้อมไปป่ะ
<laughs> ลืมอ่ะ เดี๋ยวอ๋อเส้นนี้ทับไปอย่างนี้ อาจจะมีเทคสองอันเนี้ยไม่พอแน่เลยสั้น เอาอันนี้ ทับลงมา แล้วก็ ใช้เส้นนี้ อ้อมใต้ ก็คือทับเส้นที่เพิ่งทับมาเมื่อกี้ค่ะแล้วก็อ้อมใต้ แล้วก็ สอดเข้าเส้นล่าง เพื่อให้มันขัดกันเอง แล้วก็ค่อยๆดึงจะได้เป็น ด้านหนึ่งของปลาตัวใหญ่ โอเค กลับด้าน เอาเส้นนี้ทับลงมาค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่ยังโดดเด่อยู่นี่ ทับเส้นเมื่อกี้แล้วก็สอดเข้าเส้นข้างล่าง เส้นนี้ ดึงอันนี้ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีหางใช่ไหมก็ทำหางให้มันหน่อยตัดครีบ ด้านนี้ก็จะเป็น ครีบกรรไกร มันสั้นไปหน่อยนะน่าจะทำให้มันยาวกว่านี้ตัดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ทำหางค่ะหาเศษเอาอันอื่นมาทำหาง
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
อ๋อถ้าเป็นปลาตัวเล็กนี่ครีบหน้ามันจะมีแค่บนล่าง
ใช่
แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ครีบหน้าจะมีเป็นคู่กับคู่
วิธีทำหาง ถูก วิธีทำหางก็ไม่ยาก ก็ พับแบบนี้
เริ่มเลย เริ่มเลย
ใช้ใบมะพร้าวสองใบนะคะในการทำปลาตะเพียนค่ะ
ทำอะไรนะ
ปลาตะเพียนค่ะปลาตะเพียน
วันนี้พี่บันจะมาสอน
พี่บันสอนปลาตะเพียน
เอาอันซ้ายทำเป็นห่วงสองห่วงอย่างนี้ จับไว้ค่ะจับไว้ โอเค อันขวา สองครึ่งอย่างนี้ค่ะ สองครึ่งเอาอันขวาคล้อง สอดเข้า แล้วคล้องทับอันหน้าค่ะ คล้องไว้แล้วจับไว้ก่อน เอาเส้นหลัง ทับหน้า แล้วก็สอดเข้าในห่วง แล้วเอาอันนี้อ้อมข้างหลัง นี้ สอดเข้า อันล่าง
ส่งให้ได้ไหมชม
ใครส่ง เอาผสมกันตายแล้วว่าใหญ่นะ
แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงค่ะ
ดึงให้ตึงเลยเหรอ
ก็พอประมาณไม่ต้องปิดมากเดี๋ยวมันจะทำต่อไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ด้านไหน
อันนี้จะได้ปลาตัวเล็ก ได้ปลาตัวเล็ก
นี่คือได้ปลาตัวเล็กแล้ว
แต่ไม่พอจะทำปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลย
โอเค
ครับ
<laughs> มันจะยาวพอไหมเนี่ย ก็ ใช้ด้านนี้ จับเอาหัวปลาทิ่มลงพื้นก่อน แล้วก็เอาเส้นขวา อ้อมข้างหลัง แล้วมาทำยังไงต่อ
เอาเส้นนี้ป่ะ เส้นซ้ายสุดอ้อมไปป่ะ
<laughs> ลืมอ่ะ เดี๋ยวอ๋อเส้นนี้ทับไปอย่างนี้ อาจจะมีเทคสองอันเนี้ยไม่พอแน่เลยสั้น เอาอันนี้ ทับลงมา แล้วก็ ใช้เส้นนี้ อ้อมใต้ ก็คือทับเส้นที่เพิ่งทับมาเมื่อกี้ค่ะแล้วก็อ้อมใต้ แล้วก็ สอดเข้าเส้นล่าง เพื่อให้มันขัดกันเอง แล้วก็ค่อยๆดึงจะได้เป็น ด้านหนึ่งของปลาตัวใหญ่ โอเค กลับด้าน เอาเส้นนี้ทับลงมาค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่ยังโดดเด่อยู่นี่ ทับเส้นเมื่อกี้แล้วก็สอดเข้าเส้นข้างล่าง เส้นนี้ ดึงอันนี้ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีหางใช่ไหมก็ทำหางให้มันหน่อยตัดครีบ ด้านนี้ก็จะเป็น ครีบกรรไกร มันสั้นไปหน่อยนะน่าจะทำมันยาวกว่านี้ตัดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ทำหางค่ะหาเศษเอาอันอื่นมาทำหาง
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
อ๋อถ้าเป็นปลาตัวเล็กนี่ครีบหน้ามันจะมีแค่บนล่าง
ใช่
แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ครีบหน้าจะมีเป็นคู่กับคู่
วิธีทำหาง ถูก วิธีทำหางก็ไม่ยาก ก็ พับแบบนี้